ตรงนี้ค่อนข้างเป็น critical มากเลยนะในการคิดเพราะจริงๆแต่ละครอบครัวเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าก็จะมีแนวทางในการที่จะสอนลูกหรือความเข้าใจหรือวิธีปฏิบัติวิธีคิดแตกต่างกันเนาะตรงนี้เราก็ต้อง respect กันเคารพกันโดยส่วนตัวค่ะจริงๆแล้วเนี่ยก็มีลูกเช่นกันเราก็จะเลี้ยงลูกในการที่ให้อิสระหรือเปิดกว้างในทางด้านความคิดเนาะคือเราให้เขาคิดมากกว่าคิดและเข้าใจแต่เข้าใจว่าในปัจจุบันเนี่ยวิธีการคิดหรือว่าสื่อต่างๆเทคโนโลยีเนี่ยมันกับเจนปัจจุบันเนี่ยมีผลมากเลยเพราะบางทีเนี่ยเราอาจจะต้องเหมือนโคชชิ่งอยู่ใกล้กับลูกโดยตลอดพอสมควรหรือไม่ก็ให้เขาลองถามคำถามให้เขาได้คิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ถูกหรือเป็นสิ่งที่ไม่ถูกเพราะบางทีการกระทำบางอย่างมันก็ไม่ใช่ว่าถูกต้องหรืออาจจะแบบต้องคิดให้รอบคอบไม่ว่าจะเป็นการเชื่ออะไรหรือไม่เชื่ออะไรหรือในสิ่งที่มีการประโคมข่าวอย่างเงี้ยค่ะเพราะบางทีเด็กก็อาจจะถูกชักจูงได้ง่ายจากสื่อต่างๆหรือเทคโนโลยีในสมัยปัจจุบันก็เป็นแบบเหมือนเป็นเหยื่อทางอาจจะเป็นการเมืองทางความคิดต่างๆทางเทคโนโลยีเนาะที่เราได้เห็นมาก่อนหน้านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นเนี่ยถามว่าสถาบันครอบครัวเนี่ยสำคัญมากๆว่าจะทำยังไงให้เด็กที่อยู่ในช่วงที่แบบเด็กแล้วก็วัยรุ่นที่จะโตเข้าไปเนี่ยค่ะได้รับรู้ความรู้ความเข้าใจที่มันถูกต้องเนาะเพราะฉะนั้นค่ะเราเข้าใจว่าแต่ละครอบครัวเนี่ยเขาอาจจะมีวิธีการคุยกันพูดวิธีปฏิบัติต่างกันแต่ว่าเราก็ยังยืนยันนะคะว่าเราก็เหมือนแบบให้กำลังใจกับแต่ละครอบครัวเพราะบางทีเนี่ยมันก็ไม่ควรจะมาทะเลาะกันในส่วนการเมืองซึ่งจริงๆแล้วทุกคนสามารถเห็นต่างกันได้แต่อยู่ร่วมกันได้แต่ยังไงเนี่ยความเห็นต่างก็เห็นต่างด้วยความแบบละเอียดถี่ถ้วนใช้วิจารณญาณในการแยกแยะต่างๆด้วยอย่างเงี้ยค่ะสำคัญมาก